แล้วมันก็จะขูดกึก <gasps> ไม่เป็นไรนะครับเราระดับไหนแล้วเราเป็นเทพแห่งคลอง ไม่มีใครมาพากเราได้นะครับ สวัสดี ชาว YouTube และชาวโซเชียลแคม <laughs> บอกสมัยไหนก็วันนี้ก็จะขับไปทางคลองนะครับแต่มาอีกด้านหนึ่งเนาะ วันนี้มากับเจอเพื่อนพอดีนะครับ เป็นไรอ่ะ <laughs> ก็จะบอกว่าเว้ยวันนี้กะตอนแรกกะจะไม่ได้อัดคลิปแล้วเนี่ยวันนี้วันจันทร์นะครับก็ง่วงนอนไงไปนอนมาแล้วตื่นมาก็คึกไง ดีดไง เลยมาอัดดีกว่าเนาะ ก็วันนี้นะครับมีอะไรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ผมก็ไปสอบสัมภาษณ์มานะครับที่มหาวิทยาลัยสวนสุนันทาราชภัฏสวนสุนันทานะครับ ก็คือ ไปสัมภาษณ์มาครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ ตื่นโอ้โหตื่นตี 3นะครับตี 3:50แล้วก็ เตรียมตัวเพราะว่ามันอยู่ไกลไง ก็เลยขับรถยนต์ไปนะครับ เพราะเมื่อวานไปมาหลงเลยนะครับต้องเผื่อเวลาไว้นะเผื่อหลงนั่นเองนะ ก็พอไปนะครับไปถึงอันนี้ก็จะเล่าให้ทุกคนฟังนะเพราะว่าทุกคนต้องเข้ามหาลัยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่บางคนก็ยังเป็นม.ปลายม.ต้นมานี่ครับที่ดูว่า ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็ถือว่าการสอบสัมภาษณ์เนี่ยทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะครับการเข้ามหาลัยต้องบอกเลยว่าเจออยู่แล้วนะเขาก็จะถามคำถามประมาณว่า ทำไมมึงมาเรียนที่นี่วะ <laughs> แล้วก็ประมาณว่าถ้าไม่ติดที่นี่มึงจะไปที่ไหนวะ อันนี้ก็เวอร์เกินนะเขาไม่ถามขนาดนี้หรอกเขาก็จะถามนะครับแล้วก็จะตอบนะครับผมก็ แต่ที่ผมเรียนนะเป็นการสร้างอะไรสร้างภาพยนตร์การสร้างภาพยนตร์นะครับแล้วมันก็จะมีวงเล็บว่า English Program นะครับซึ่ง oh my god ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะครับไปปุ๊บเลยนั่งปุ๊บ เขาถามเลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้ว present ตัวเองนะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ นั่นแหละก็พูดไปนะครับถ้าดูในไทย Hello my name is ภานุเดช อินทรี เขาก็เริ่มขำนะครับแล้วผมก็บอกว่าผมทำ YouTube นะผมบอกว่าเลยว่า I like play YouTube or subscribe ติ๊กติ๊ก <laughs> แล้วเขาก็ขำนะครับเขาอาจจะบอกว่าเด็กเหี้ยนี่มันพูดที่อะไรวะ <laughs> แล้วก็ พูดไปจบแล้วเขาก็ชอบนะครับเขาก็ชวนคุยนู่นนี่นั่นนะ เฮ้ยสะพานนี้มันไปไหนอ่ะ เฮ้ย เย้ตรงได้แล้วเหรอ ว้า ไม่รู้เนี่ยว่าตรงได้แล้ว เย้ เพิ่งรู้เนี่ยว่าสร้างเสร็จแล้วนะ ปกตินี่โอ้โหจะข้ามถนนนี่ เป็นชาติกันเลยทีเดียวนะตรงนี้ ก็เอ้ยลืมเลย สอบสัมภาษณ์ก็นั่นแหละก็เหมือนกับว่าเราติดรอบแอดมิชชั่นแล้วใช่ไหมหรือว่าใครติดแล้วก็แล้วเนี่ย เขาจะวัด การ สอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะวัดนะครับว่าเราเนี่ยควรจะอยู่ที่นี่หรือไม่แต่เราก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่สูงแหละนะครับถ้าเราไม่ไปตอบแบบว่าประมาณว่ามีอะไรจะถามครูไหมครับแบบเราไปถามกวนตีนเขาหรือว่า ทำไมถึงเลือกเรียนที่นี่เราไปตอบว่าเรื่องของผมครับครูจะทำไมนี่แหละเหตุผลที่เราจะไม่เข้าก็อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีใครตอบอยู่แล้วนะครับ <laughs> ใครตอบก็บ้าแล้วนะไม่ได้เรียนแน่นอน แค่นั้นแหละวันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากนะ ก็มาเล่าให้ฟังแชร์ประสบการณ์การสอบสัมภาษณ์นะครับของเด็กแอดมิชชั่นปีนะครับ ซึ่งก็ได้เจอเพื่อนใหม่นะครับคุยถูกปากถูกคอมากบอกเลยว่าแต่ละคนนี่ ตอนแรกนะครับผมกะจะไปแบบว่าเปิดไปไกลบ้านนะครับเปิดแบบชีวิตใหม่ซะหน่อย ไม่อยากมีใครรู้จักอยากไปอยู่คนเดียวไกลๆอะไรอย่างนี้นะครับกะจะไปอยู่คนเดียวแบบติ่มๆนะครับไปวันแรกเลยกะจะไม่ชวนใครพูดแล้วนะครับสันดานเอาไม่อยู่จริงนะครับชวนเขาพูดนะครับ ซื้อไปก็สร้างวีรกรรมเลยนะครับไปผิดคณะนะครับ <laughs> ขึ้นตึกผิดคณะนะพี่เขาพาเดินไปนะเขาเข้าใจผิดว่าผมเรียนนิเทศนะครับแต่ผมไม่ได้เรียนนิเทศนะครับ ผมเรียนวิทยาลัยอะไรภาพยนตร์จำไม่ได้ผมก็จำไม่ได้ตอนแรกผมก็นึกว่าผมเรียนนิเทศแหละ นี่แหละเย็ดแค่ทางนี้แหละ ไม่ชอบเลยทางนี้ ดูตีนผมดิ รองเท้าแตะ อ๋อให้เขาไปก่อนนะ แล้วมันก็จะขูดกึก <gasps> ไม่เป็นไรนะครับเราระดับไหนแล้วเราเป็นเทพแห่งคลอง ไม่มีใครมาพากเราได้นะครับ อ่ะก็ แม่งจับใจความไม่ได้เลยก็พูดอะไรไปเนี่ยเอาเป็นว่าก็มาแชร์ประสบการณ์แล้วกันเนาะอย่าไปตื่นเต้นครับผมการสอบสัมภาษณ์ คือถ้าเราให้ตอบแนวด้านบวกไปนะครับอย่าไป คิดลบเราเป็นคนโลกสวยไปก่อนนะก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวนะครับ ก็จะไปอยู่หอแล้วนี่ก็ ผมก็ที่ไม่ได้ทำคลิปนี่ก็ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องนี้แหละครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ มาให้หายคิดถึงนะครับทั้งที่ ทุกคนก็ไม่ได้คิดถึงผมเลยนะ <laughs> จะบอกว่าเพื่อนใหม่ผมเนี่ยดูช่องผมด้วยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลย ดูช่องผมทั้งที่แบบว่าเรายังไม่รู้จักกัน หลง หลง แหมไอ้หลงไอ้หลงมันชื่อหลงนะ มันหลงมานะครับ เดี๋ยวจะเจอไอ้โชคนะครับ ไอ้โชคบ้านนี้แม่งโหด ต้องเปิดหมวกไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งจำไม่ได้ เหมือนเจ้าของเลยนะครับเพื่อนผมมันเลี้ยง <laughs> นี่จะบอกว่าตอนนี้ตะปูคาอยู่ที่ยางอันนึงนะยังไม่ได้ไปเอาออกเลยนะครับเพราะว่า ลมมันไม่ได้รั่วนะครับถ้ามันรั่ว ก็คือดึงออกนั่นเองดึงออกปุ๊บก็ จบ อย่าไล่กูนะ เออดีเด็กดี โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ ก็ ฝากกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ขอโทษนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับก็ตามนั้นแหละ ไม่ได้ค่อยมีเวลา บุมบุมบุม เดี๋ยวนี้ก็เสียแล้วนะครับขับมาทางนี้ เอาละ ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กันไว้ให้เป็นกำลังใจนะครับเพจก็เป็นไลค์กันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับที่ติดตามกันสำหรับวันนี้ไปนอนซะพรุ่งนี้ไปโรงเรียน
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่นจัดไป ว่าไงวัยรุ่น